กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง รายละ 3,000 บาทวันที่ 20 กรกฎาคมนี้กรมบัญชีกลาง พร้อมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 คนละ 3,000 บาท โดยจ่ายครั้งเดียวผ่านบัญชีธนาคารที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน นางสาว วิลาวรรณ พยาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พม.ช่วยเหลือ และเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งมาตรการดังกล่าว มีผู้ได้รับสิทธิ ประกอบด้วย เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตร และสหกรณ์ และกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคม โดยผู้มีสิทธิจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา เดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงินจำนวน 3,000 บาท ต่อคน ซึ่งจ่ายครั้งเดียวในวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 กรมบัญชีกลางได้หารือกับสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ แนวทางในการจ่ายเงินเยียวยามาตรการดังกล่าว พร้อมทั้งได้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ผู้มีสิทธิ โดยจะโอนไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน กรณีผู้มีสิทธิที่เคยรับเงินอุดหนุนเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินไปยังหน่วยงานเดิมที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือน เพื่อให้หน่วยงานนั้นนำเงินไปจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิต่อไปโฆษกกรมบัญชีกลาง การนำเสนอข่าวก็จบเพียงแค่นี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ